สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่ในเกม Night of the Dead กับระบบไฟ และไอ้ปลั๊ก พ่วง สาม ตัวเนี้ย ว่ามัน ทำงานต่างกันยังไง ซึ่งวันนี้ผมก็จะ ใช้ไอ้ตัว หลอดไฟตัวนี้มาเป็นตัวทดสอบ ว่าไฟมัน ติดไหม เริ่มจากต่อ มาไอตัวแรกก่อนเลยทดสอบตัวนี้ก่อนเลย ต่อจากเสานี้มา ปุ๊บ แล้วเราก็ต่อจากนี้ เข้าไป หาหลอดไฟ โอเคไอตัวนี้การทำงานก็จะ เป็นแบบว่า อ่าถ้ามัน ขาดตัวใดตัวหนึ่งออกไปมันก็จะดับ นะ ไอตัว A N D แล้วก็เราจะลองเชื่อมต่อปุ๊บ นะถ้ามาสองทิศทางมันจะติดแต่ถ้าขาดอันใดอันหนึ่งไป มันก็จะดับ ต่อมาเป็นตัว OR ตัวนี้เป็นตัวที่ ผมใช้บ่อยสุดเนาะ คือนี่ OR คือไอตัวนี้ถ้าเรา ต่อแค่หนึ่งเสาหรือว่าไฟมาแค่หนึ่งจุด อ่ามันก็จะติดเลยอ่าเดี๋ยวดูนะนี่มันจะติดเลย เราต่อเข้าสองเสาดู ปุ๊บ อ่ะมันก็ติดเหมือนกัน แต่ถ้าขาดเสาใดเสาหนึ่งออกไปฮะมันก็ยังติดเหมือนเดิม แต่ถ้าออกสองเสาปุ๊บมันก็จะดับ โอเคเดี๋ยวไปตัวถัดไปก็คือ XOR ตัวนี้เดี๋ยวต่อเข้ากับ ไฟก่อน แล้ว ต่อจาก เสาไฟ ก็คือ อตัวนี้การทำงานของมัน ถ้า ไฟ มาแค่หนึ่งมันจะติดแต่ถ้ามาสอง ปุ๊บมันดับ นะ ก็ยังไม่รู้ว่าเอาไปใช้กับอะไรนะตัวนี้ อ่าเราลองดูลองตัดออกสักหนึ่งจุด ปุ๊บ แน่ ไฟก็ติด อ่าซึ่งตัวนี้ผม อ่าไม่ค่อยได้ใช้นะไม่รู้เอาไปใช้กับอะไร ก็สำหรับการทำงานของ ปลั๊กพ่วงสามตัวก็จะมีอยู่เท่านี้สำหรับ ผม อ่าที่ผมใช้บ่อยสุดก็จะเป็น ไอตัว OR ผมใช้ ต่อเสากังหันลม กับ ชาร์จกับ ไอตัวแบตเตอรี่ใน ตัว OR เนาะ มันจะใช้ได้ถึงสิบเสาเลยมันจะ standby ไฟได้ถึงสองร้อยห้าสิบ ชาร์จเข้าแบตเตอรี่ นี่ ต่อปุ๊บต่อแบบนี้แล้วก็เอาตัวตัวหนึ่งต่อเข้ากับแบตเตอรี่โอเควันนี้ก็ขอจบ การรีวิวแต่เพียงเท่านี้ก็สวัสดีครับ